ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น NT ม.3 นะคะ เป็นข้อสอบ O-Net เนาะสำหรับข้อนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 6 คะแนนนะคะ ก็เป็นข้อเติมคำตอบนั่นเอง อันนี้เขาให้เราหาอะไรเราไปดูก่อน เขาให้เราหาค่าของ 2x ลบ1การที่เราจะหา 2x ลบ1ได้นั่นหมายความว่าน้องจะต้องรู้ค่าของ x ก่อน ค่าของ x หาได้จากอะไรก็มาดูที่เขากำหนดให้ค่ะ ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเขาเป็นกำหนดมาว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ให้ความยาวด้านแต่ละด้านมา ก็หมูหมูเลย คราวนี้เราก็อ้างได้เลยค่ะว่าจาก ทฤษฎีบท พีทาโกรัส นะคะก็จะได้ว่าด้าน c กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ ด้าน c ก็จะเป็นด้านไหน เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากนั่นเอง ด้าน a กับ b ก็จะเป็นด้านที่อยู่ประกอบ มุมฉากนั่นเองนะคะคราวนี้แทนค่าลงไปเลยค่ะ c กำลังสองก็คือ x บวก7ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองก็คือ8กำลังสองบวกกับ b กำลังสองก็เป็น x บวก3ทั้งหมดกำลังสองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ คราวนี้หน้าที่ของน้องก็คือในการกระจายรูปตัวนี้ค่ะ กระจายลงไปเลย ใช้กำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลย วงเล็บหน้าของเราตรงนี้นะคะ ก็จะแยกออกมาเป็น หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับ8กำลังสองพี่ขอแทนค่าไปเลยนะคะ8 8 64 บวกกับ หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกกับหลังกำลังสองก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวขอแก้วงเล็บนิดนึง นะคะ จะได้ดูง่ายๆเนาะ นะคะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ คราวนี้เราก็คิดเลขกันต่อเลยค่ะ หน้ากำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสอง x กำลังสองนะคะ บวกกับ 2x คูณ7ก็เป็น 14x บวกกับ7กำลังสองเป็น เท่าไหร่คะ 49 เนาะใครอยากตอบ 14 มานะคะ แล้วก็เท่ากับ 64 บวกกับ x กำลังสองตัวหลังก็ใส่ไปเลยค่ะ มันเป็นเครื่องหมายบวกทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไร เป็นเครื่องหมายบวกทั้งหมด เราถอดวงเล็บออกมาได้เลยนะคะ ต่อไปบวกกับ 6x บวกกับ 9 นะ พอเราได้กระจายรูปเสร็จหมดแล้ว คราวนี้หน้าที่ของน้องง่ายมากค่ะ สิ่งที่เหมือนกันเอามาไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็อันไหนที่สามารถที่จะบวกลบตัดทอนกันได้ ก็บวกลบตัดทอนกันในตอนนี้เลยค่ะ x กำลังสอง x กำลังสองตัดทิ้งไปนะคะ ต่อไป 14x กับ 6x ก็จะได้เท่าไหร่คะ 14x เพื่อให้ดูง่ายขึ้นย้ายมาค่ะ เป็น 6x เท่ากับ 64 49 นะคะ แล้วก็ 9 ตัวนี้อย่าลืมเนาะ 9 บวก 9 ไว้เหมือนเดิมคราวนี้คิดเลขค่ะ 14x ลบ 6x ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8x นะคะ เท่ากับ 64 ลบ 49 แล้วก็ไปบวกกับ 9 ได้เป็นเท่าไหร่ ได้ 24 นะคะ ทันเนาะ คราวนี้ก็ทำการหาค่า x ออกมาค่ะ x ของเราก็จะได้เป็น 24 ส่วนด้วย 8 นั่นเองค่ะ หมูหมูค่ะ คราวนี้ x ก็จะเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ตัดทอนออกมาเนาะ ตรงนี้ง่ายๆ พอเราได้ x เท่ากับ 3 เสร็จแล้ว ปึ้ง ได้ตัวนี้เท่ากับ 3 แล้วนะคะ ไฮไลท์ไว้นิดนึง ได้เท่ากับนี้ปุ๊บ ตอบเลย ตอบ 3 ผิดนะจ๊ะ ข้อนี้เนี่ยจะต้องเอากลับไปแทนค่าก่อน อย่าลืมนะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามตัวนี้เนาะ x 2x ลบ1นะคะ เอาตัวนี้เนี่ยกลับขึ้นไปแทนก่อนนะคะ ก็เอาไปแทนค่าเลยค่ะ นิดเดียวแล้ว จะเสร็จแล้ว 6 คะแนนไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมาก เอากลับไปแทนค่ะ จาก x ของเรามีค่าเท่ากับ 3 คราวนี้เอา x ไปแทนลงใน 2x ลบ1เลยค่ะ จะได้ว่า 2x ลบ1มีค่าเท่ากับ 2 คูณ 3 ลบ 1 เท่ากับ 2 3 6 6 ลบ 1 เป็น 5 นั่นเอง คราวนี้แหละค่ะ ตอบได้เลยเนาะ ตอบได้แล้วนะคะ ตอบได้แล้ว เป็นสีส้มดีกว่า ได้คำตอบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยข้อนี้เนี่ย 6 คะแนนนะคะ 6 คะแนนแบบว่าหมูหมูมาก เนี่ยอันนี้ทำให้ดูแบบละเอียดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กบางคนเนี่ยคิดได้ก็คือจะแบบปึ๊กออกเลย ข้อนี้เนี่ยเหมือนเอา 6 คะแนนมาฟาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ